ซาตาน หรือที่รู้จักกันในอีกหลายชื่อ ลูซิเฟอร์ ปีศาจ หรือในศาสนาอิสลามที่เรียกว่าอิบิลิส เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ความเย้ายวน และการต่อต้านพระเจ้า ความเชื่อเกี่ยวกับซาตานนั้นมีมากมาย และหลากหลายทั้งในศาสนา ตำนาน และวัฒนธรรม วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 อันดับความเชื่อเกี่ยวกับซาตาน ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ซาตานคือเทวดาตกสวรรค์ ลูซิเฟอร์เป็นหนึ่งในทูตสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีทั้งความงดงาม ความฉลาดเหนือเทวาอื่นๆ แต่เขากลับภาคภูมิใจในตนเอง และคิดจะเทียบชั้นหรือเหนือกว่าพระเจ้า ลูซิเฟอร์จึงรวบรวมเหล่าทูตสวรรค์บางส่วนเพื่อก่อการกบฏ แต่แล้วในที่สุดกลับต้องพ่ายแพ้ให้แก่เทวทูตที่มีชื่อว่ามิคาเอล และถูกขับไล่ตกลงมาจากสวรรค์ไปยังชั้นนรก หลังจากการตกสวรรค์ ลูซิเฟอร์นั้นได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นซาตาน ซึ่งแปลว่าผู้ต่อต้าน หรือผู้กล่าวหา เขาถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความมืด ความชั่วร้าย และศัตรูของมนุษยชาติ เขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการล่อลวงและการทำลายล้าง ตั้งแต่เหตุการณ์ในสวนเอเดน จนถึงวันสิ้นโลก อันดับที่ 9 ซาตานคือผู้ล่อลวงมนุษย์ให้ทำบาป ในประวัติศาสตร์ของศาสนาและวัฒนธรรมของมนุษย์ ซาตานมักได้รับบทบาทสำคัญในฐานะตัวแทนแห่งการล่อลวง ผู้ที่คอยกระซิบคำเชิญให้มนุษย์นั้นทำสิ่งที่ผิดคุณธรรม หรือศีลธรรม หรือพระบัญญัติของพระเจ้า ซาตานไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย แต่เป็นพลังที่มุ่งเปลี่ยนใจคนให้หันหลังให้แสงสว่าง โดยหนึ่งในเรื่องราวที่โด่งดังที่สุด คือการล่อลวงของซาตานในรูปแบบของงู ซึ่งเกิดขึ้นในสวนเอเดน ซาตานล่อลวงให้อีฟกินผลไม้ต้องห้ามจากต้นไม้แห่งความรู้และความชั่ว ทั้งที่พระเจ้าได้สั่งห้ามไว้ ผลที่เกิดขึ้นคือ ทั้งอีฟและอดัมถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดน และนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของบาปดั้งเดิม เรื่องนี้กลายเป็นต้นแบบของการล่อลวงที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์ที่สุด มนุษย์นั้นก็ยังสามารถถูกหลอกล่อได้หากจิตใจนั้นหวั่นไหว อันดับที่ 8 ซาตานคือราชาแห่งนรก เมื่อพูดถึงนรก ภาพที่คุ้นเคยในจินตนาการของผู้คนจำนวนมาก นั่นก็คือดินแดนที่มืดมิด ที่เต็มไปด้วยเปลวไฟและความทุกข์ทรมาน โดยมีซาตานนั้นนั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งเพลิง ถือสามง่าม ปกครองเหล่าปีศาจและลงทัณฑ์ดวงวิญญาณบาปเหล่านั้น นี่คือภาพจำที่ปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในอีกหลายวรรณกรรม รวมถึงภาพยนตร์ และศิลปะทางตะวันตกอีกด้วย อันดับที่ 7 ลัทธิบูชาซาตานนั้นมีอยู่จริง ลัทธิบูชาซาตานมักก่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่น่ากลัวในจินตนาการของผู้คนเช่น พิธีกรรมลึกลับ การใช้สัตว์มาเป็นเครื่องบูชายัญ หรือการต่อต้านศาสนาแบบรุนแรง แต่ในความเป็นจริงนั้น ลัทธิบูชาซาตานมีหลากหลายรูปแบบมากกว่าที่คนทั่วไปนั้นจะเข้าใจ และหลายกลุ่มก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรุนแรง หรือความชั่วอย่างที่ทุกคนเชื่อกัน ลัทธิบูชาซาตานสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทหลักๆก็คือ ซาตานนิยมแบบปรัชญา กลุ่มนี้ไม่ได้เชื่อว่าซาตานมีตัวตนจริง แต่ใช้ซาตานเป็นสัญลักษณ์ของการตั้งคำถาม การต่อต้านอำนาจศาสนาแบบเก่า และการยึดมั่นในเสรีภาพส่วนบุคคล และกลุ่มที่2คือซาตานนิยมแบบศาสนา ซึ่งกลุ่มนี้จะเชื่อว่าซาตานนั้นมีตัวตนอยู่จริง และเคารพบูชาด้วยความศรัทธา เช่นเดียวกับผู้ศรัทธาในเทพเจ้าต่างๆ บางกลุ่มอาจมีพิธีกรรมทางศาสนา และเชื่อว่าซาตานเป็นผู้ให้ความรู้ หรือให้ความเป็นผู้นำเสรีภาพแก่มนุษย์ อันดับที่ 6 ซาตานมีหลายชื่อในหลายศาสนา ซาตานหรือความชั่วร้ายนั้นมีอยู่ทุกศาสนาภายในโลกของเรา แม้จะเรียกชื่อแตกต่างกันออกไป แต่โดยทั่วไปแล้ว ซาตานนั้นหมายถึงพลัง หรือสิ่งมีชีวิตที่ต่อต้านพระเจ้า หรือการกระทำในทางตรงกันข้ามกับความดี ความศักดิ์สิทธิ์ และระเบียบของจักรวาล โดยความเชื่อในศาสนายูดายนั้น ซาตานเป็นทูตสวรรค์ที่ทำหน้าที่ตั้งคำถามและทดสอบความศรัทธาของมนุษย์ และยังขึ้นตรงต่อพระเจ้า ซึ่งไม่ใช่ศัตรูของพระองค์ ในทางศาสนาคริสต์ ซาตานนั้นกลายเป็นศัตรูของพระเจ้าอย่างชัดเจน และเป็นผู้ต่อต้านพระเจ้า ซึ่งเป็นต้นเหตุของความบาปบนโลกใบนี้ ในศาสนาอิสลาม ซาตานจะถูกขับไล่จากสวรรค์ และกลายเป็นผู้ล่อลวงมนุษย์ และในศาสนาพุทธของเรา ซาตานนั้นมักจะใช้คำเรียกว่ามาร ไม่ใช่เทพ หรือปีศาจที่มีตัวตน แต่เป็นพลังในใจ และเป็นมารพยา ผู้ขัดขวางไม่ให้ผู้คนบรรลุธรรม ซึ่งปรากฏในช่วงพระพุทธเจ้าที่กำลังตรัสรู้ ซึ่งมารนั้นพยายามล่อลวงและขัดขวาง และคำว่ามารในพุทธศาสนานั้น เป็นสัญลักษณ์ของความกิเลส ความหลง และอุปสรรคในจิตใจของทุกคนนั่นเอง อันดับที่ 5 ซาตานมีอำนาจเหนือธรรมชาติ ตามตำนานและความเชื่อทางศาสนา ซาตานนั้นถูกมองว่าเป็นจิตวิญญาณของความชั่วร้าย ที่มีพลังและอำนาจเหนือธรรมชาติ เขาสามารถล่อลวงจิตใจมนุษย์ ให้กระทำสิ่งที่ไม่ดี และเบี่ยงเบนทางศีลธรรม ซึ่งบางตำนานนั้นได้กล่าวว่า เขามีพลังในการชักใยเหตุการณ์ทั้งบนโลก และในอาณาจักรวิญญาณ ยังมีความเชื่อว่าเขาสามารถเปลี่ยนรูป ยั่วยุ รวมถึงการสร้างภาพลวงตาแก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม อำนาจของซาตานนั้นมักจะถูกกำจัดโดยพระเจ้า หรือกฎแห่งจักรวาลตามศาสนาต่างๆนั่นเอง อันดับที่ 4 การขายวิญญาณให้ซาตาน การขายวิญญาณให้ซาตาน เป็นแนวคิดที่ปรากฏในตำนาน นิทาน และวรรณกรรมหลายๆยุคสมัย โดยทั่วไปนั้น การขายวิญญาณจะหมายถึงการทำข้อตกลงกับซาตาน เพื่อแลกกับสิ่งล่อใจ เช่น อำนาจ ความร่ำรวย หรือความสามารถเหนือมนุษย์ โดยผู้ที่ทำข้อตกลงนั้น มักจะต้องยอมมอบวิญญาณของตนหลังความตาย ซึ่งเรื่องนี้นั้นมักถูกใช้เตือนสติในเรื่องของผลของความโลภและการหลงผิดในสิ่งชั่วร้าย ในบางความเชื่อ การสำนึกผิดและการกลับใจนั้นอาจช่วยให้พ้นจากพันธะนี้ได้ โยฮัน ฟาอุส นักเล่นแร่แปรธาตุและนักปราชญ์ชาวเยอรมัน ซึ่งกลายเป็นตำนานเรื่องการขายวิญญาณให้กับซาตาน เพื่อแลกกับความรู้และอำนาจ โรเบิร์ต จอห์นสัน นักดนตรีบลูส์ชาวอเมริกันในยุค 1930 ที่มีข่าวลือว่าไปทำข้อตกลงกับปีศาจที่ทางแยก เพื่อให้ตัวเองนั้นเล่นกีตาร์ได้เก่งระดับอัจฉริยะ อลิสเตอร์ โครเลีย นักเวทและนักลัทธิผู้มีชื่อเสียง ซึ่งบางคนเชื่อว่าเขานั้นมีความเกี่ยวข้องกับพลังที่เหนือธรรมชาติและซาตาน บ๊อบ ดีแลน นักดนตรีระดับตำนานที่เคยให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงล้อเลียนว่าเขานั้นยังคงเดินทาง เพราะเขาทำข้อตกลงมานานแล้ว ซึ่งทำให้บางคนตีความหมายว่าเขานั้นได้ขายวิญญาณให้กับซาตานไปแล้ว นิโคโล ปากานินี นักไวโอลินชาวอิตาลี ผู้โด่งดังในยุคศตวรรษที่ 19 ซึ่งการเล่นไวโอลินของเขานั้นถูกลือว่ามีฝีมือราวกับปีศาจ และได้ขายวิญญาณเพื่อแลกกับพรสวรรค์เหล่านี้ อันดับที่ 3 เครื่องหมายของซาตาน คือแพะหรือดาวห้าแฉกกลับหัว เครื่องหมายที่มักเชื่อมโยงกับซาตานในวัฒนธรรมตะวันตกมีอยู่สองอย่างหลักๆก็คือ แพะและดาวห้าแฉกกลับหัว ซึ่งแพะมักจะสื่อถึงแพะบาโฟเมต ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิซาตานในยุคหลัง โดยมีหัวแพะอยู่ในกรอบดาวห้าแฉกกลับหัว ซึ่งดาวห้าแฉกในท่าปกตินั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้อง แต่เมื่อได้กลับหัวนั้นกลับถูกใช้แทนการปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องหมายเหล่านี้จึงถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมของลัทธิซาตาน หรือใช้เพื่อสื่อถึงความหมายแห่งการต่อต้านศาสนา ความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์เหล่านี้มักขึ้นอยู่กับบริบทและความเชื่อของแต่ละกลุ่ม อันดับที่ 2 ซาตานเป็นตัวแทนของการตั้งคำถามและการปลดแอก ซาตานไม่ได้ถูกมองว่าเป็นปีศาจร้าย แต่เป็นสัญลักษณ์ของการตั้งคำถามต่ออำนาจศีลธรรมและประเพณีดั้งเดิม ซาตานจึงแทนด้วยความคิดอิสระ การปลดแอกจากข้อจำกัดของศาสนาและสังคมแบบเก่า สำหรับผู้ที่มีความเชื่อแนวนี้ ซาตานคือการยืนยันในตัวเอง และการใช้เหตุผลเหนือความศรัทธา ซึ่งความเชื่อเหล่านี้แตกต่างจากศาสนาส่วนใหญ่ที่มองเห็นว่าซาตานนั้นเป็นศัตรูกับพระเจ้า อันดับที่ 1 ซาตานเกี่ยวข้องกับการครอบงำจิตใจ ในหลายความเชื่อทางศาสนา ซาตานถูกมองว่าเป็นผู้ล่อลวง และครอบงำจิตใจมนุษย์ให้ออกห่างจากคุณธรรม เขาใช้กลวิธีต่างๆ เช่นความโลภ ความโกรธ หรือความหลง เพื่อทำให้มนุษย์นั้นทำบาป หรือสูญเสียศีลธรรม การครอบงำจิตใจนี้บางครั้งถูกอธิบายว่าเป็นการเข้าสิง หรือการโน้มน้าวใจอย่างลึกซึ้ง โดยในศาสนาคริสต์บางนิกาย เชื่อว่าผู้ที่อ่อนแอทางจิตวิญญาณ อาจตกเป็นเหยื่อของอำนาจของซาตานได้ ซึ่งการต่อต้านมักจะเกี่ยวข้องกับการสวดภาวนา และการรักษาความศรัทธาของมนุษย์นั่นเอง